สวัสดีครับผม มาครับมากินของกันนี้นะต้มปลาทู ครับ ต้มปลาทูมื้อนี้ ต้มใส่ผักกะแยงใส่ อันนี้ครับ ใส่บักขามเปียกใส่บักขามแห้ง ใส่พริกดิบ เผ็ดสดน้ำมันร้อนนิดเผ็ดจักหน่อย นี่มื้อเช้าช่วงนี้มื้อคืนฝนตกครับมื้อคืนนี่ ฝนตกเลยมื้อคืนนี่ ช่วงประมาณจัก รอๆเที่ยงคืนนี่แหละครับประมาณ แปะๆตีหนึ่งนี่แหละ ฝนตกใกล้ถนนบ่แช่ปานใด มันตกบ่โดนมันตกคราวเดียว ขึ้นครับ กล่องกระเทียม ส่วนน้ำมันหวานแต่แซ่บ <laughs> บ่ได้กินมาโดนแล้วต้มปลาทูครับ ก็โดนนะ แต่อีกยายผมแกงสู้กินอยู่บ้านถ้ากินแล้วว่าท่านตายเนาะ ไปเงี้ยไม่เงี้ยผมแกงใส่สายบัว แกงใส่สายบัวกินครับ ตะกี้ไปกินข้าวแต่เฮียนยาย ถ้ามื้อแลงมากก็ ไปกินข้าวที่เฮียนเพิ่น <coughs> เพราะว่าพ่อแม่ ผมมายังพ่อแม่ผมตายหมดเนาะ ยามไปกินข้าวมันก็เอิ้นไปกินข้าวอยู่เฮียนเพิ่นนะครับเฮียนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มันก็เลี้ยงผมมาแต่น้อยแล้วว่าแต่ผมเรียน จบป.6 ใหม่ๆก็ ช่วง แม่ผมตายก็ประมาณผมอายุ13-14 ปี ก็ว่าเป็น ส่ำเป็นลูกชายโทนครับแบบ เป็นลูกชายโทนพ่อแม่เพราะว่า ผมเป็นลูกคนแรกแต่ว่าที่จริงพ่อกับแม่ผมสิมีลูกสองคนน่ะ เว้าพื้นแม่ผมเนาะ แต่ว่าออกมาน้องผมอะคือคนที่สอง น้องผมมันตาย มาแต่ในท้องแม่ผมแม่ผมเป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคเบาหวาน คลอดลูกมาตาย เป็น ลูกแม่หญิงครับ เว้าพื้นน้องผมล่ะตาย แต่เป็นเด็กน้อยทารกคลอดออกมาจากท้องแม่ผมก็ตายเลยเพราะแม่ผมเป็นโรคเบาหวาน มีโรคประจำตัวมาแต่ใดนะครับ แต่กี้แม่ผมเลา แต่กี้เลาคนอวบอยู่ แต่หลังจากที่เลาเป็นโรคเบาหวานโรคความดันมาเลาก็จ่อยเนาะ มันก็จ่อยจั่งซี้นะครับ คนเป็นโรคเบาหวานส่วนมากมันจ่อย ตอนเลาเข้าโรงบาลนะแต่เหลือโตนเลาอยู่ เลาจ่อยครับ นิ้วโป้ตีน นิ้วโป้ตีนถูกตัดขาดเพราะว่าตีนเปื่อย เป็นโรคเบาหวานตีนเปื่อยครับ สิเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับ ผมก็ไปเฝ้าเลาทุกคืนน่ะ ถ้าบางคืนก็อดบ่ได้ก็มีคนไทบ้านเดียวกันมีญาติพี่น้องไปเฝ้า ออกจากโรงบาลผมก็ไปหาเล่นข้างนอก เข้าโรงพยาบาลเที่ยวแรกอะอยู่โรงพยาบาลยางตลาด อยู่ในอำเภอยางตลาด ยามอาการเป็นกำเริบมาเที่ยวที่สองก็ไปเข้าโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ครับ เที่ยวที่สอง เป็นหนักขนาดเลย เบาหวานขึ้นคักจนตีนเปื่อยจนตีนจนสิเปื่อยแล้วจนถูกตัดนิ้วโป้ออก เป็นตาย้านคัก แต่ว่าเลาก็จ่อยคักอยู่เดะ แล้วพ่อผมก็ตายก่อนแม่ผม พ่อผมผูกคอตาย คิดแล้วจักเป็นอิหยังล่ะไปผูกคอตาย เว้าพื้นพ่อผม แต่ว่าเลาตายก่อนแม่ผมเดะครับ เว้าพื้นพ่อตายก่อนแม่ เว้าพื้นพ่อก็ ถ้าเพิ่นอยู่ซุมื้อนี้ก็สิอายุหลายปีแล้ววะ แต่พ่อผมก็ตายแต่โดนเนาะ แต่ผมอายุประมาณ สิบ่13ปีบ่แต่ว่าแม่ผมนี่สิมาตายช่วงผมอายุ14-15ปี เว้าซื่อ คือพ่อนี่ตายก่อนแม่ แต่แม่ผมนี่ หลังจากที่เพิ่นอยู่แบบ โสดๆเนาะที่หลังจากที่พ่อผมตายแม่ผมก็อยู่ผู้เดียวกับผม อยู่นำกันกับผมสองคนเนาะ ก็สิมีผู้บ่าวผู้ใหม่มามักเพิ่นอยู่ ตอนนั้นก็แม่นคนไทบ้านเดียวกัน เขาเจ้ามามักเพิ่น สิมาเอาเพิ่นเป็นเมีย แม่ผมก็เลือกได้เป็นบางคนที่เพิ่นมักมากที่สุด เท่าที่ผมจำได้ มันสิมีคนสองคน มาเล่นแม่ผมนะครับ ก็เขาเจ้าก็อายุประมาณ สิราวๆคนหนึ่งสิรุ่น เกิดก่อนแม่ผมอยู่ปีหนึ่ง แต่ว่าอีกคนหนึ่ง ก็เป็นผู้เฒ่า อายุก็สิราวๆ50กว่าปี แต่ว่าเขาเจ้าก็สิเกิดก่อนแม่ผมอยู่ประมาณ4ปี5ปีอยู่ประมาณนั้น อีกคนหนึ่งเดะที่เพิ่นสิมามักแม่ผม สิมาเล่น แม่ผมนะสิเอาแม่ผมเป็นเมียเพิ่นนะครับเพราะว่าพ่อผมตายไปแล้วก็เป็นเพิ่นก็เป็นคนโสดอะเนาะ คือเพิ่น บ่มีผัวแล้วแม่ผมซี้นะ ยามเพิ่นป่วย ยามแม่ผมป่วยเพิ่นก็ ไปเฝ้าแม่ผมอยู่โรงพยาบาลอยู่ เลาก็ซื้อ นมซื้อ อิหยังไปฝากแม่ผมอยู่นะ แต่เลาดีอยู่ แต่ว่าคนที่มักแม่ผมนั่น ก็เป็นคนไทบ้านเดียวกันล่ะวะ แต่ว่าเลาดีอยู่ เลา ไปนอนเฝ้าแม่ผมอยู่โรงพยาบาลซุมื้ออยู่ ตอนแม่ผมนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ในอำเภอยางตลาดกับอยู่ในเมืองกาฬสินธุ์ ไกลปานใดเลาก็นำไป ไปดูแลแม่ผม ช่วงที่เพิ่นไปดูแลแม่ผมนั่น ก็เพิ่นมาดูแลแทนผมอะผมก็มีแต่ออกไปหาเล่นข้างนอก ไปเฝ้าแม่อยู่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ในเมืองกาฬสินธุ์ก็ ช่วงเพิ่นไปดูแลแทนผมก็ ผมก็ออกไปหาเล่นข้างนอก ชมหมอกชมวิว นอกโรงพยาบาล หาย่างเที่ยวนำห้างพลาซ่าไสพู้นแหล้ว เพิ่นจ่อยอยู่ ตอนช่วงเลาตาย แต่ว่า พ่อผม ผูกคอตายอยู่นอกบ้าน บ่ผูกอยู่เรือนเจ้าของ หว่างใดใดนี่ก็ได้ยินข่าวอยู่ประมาณ4-5มื้อที่ผ่านมาครับช่วงประมาณวันที่23 24เดือนเมษายนเดือนนี้ล่ะที่ผ่านมานี่ก็ได้ยินข่าว คนผูกคอตายอยู่ในบ้านโนนฮี อยู่ใกล้ใกล้บ้านผม เป็นวัยรุ่นครับผูกคอตาย แล้วเขาเจ้าก็เผาไปแล้วล่ะวะ เผาไปช่วงมื้อวานมื้อก่อนนี่ รู้จักอยู่ผมรู้จักอยู่ผมรู้จักเขาเจ้าอยู่ คนที่ตายนะ ผูกคอตายอยู่ เรือนเจ้าของบ่ครับ ประมาณนี้ล่ะเห็นโพสต์เข้าไปทางเฟซอยู่นะ มันเด้งเข้ามาใน Facebook ผมอยู่เห็นอยู่ บัดนี้ เขาเจ้าก็ไปป่อเต็กตึ๊งเนาะพวกกู้ภัยเนาะ มาปลดถอนออก <coughs> ศพห้อยกันต้นต้นอยู่ <coughs> คนก็สิปีนขึ้นไปมัด เชือกอยู่ทางนั้นล่ะครับเพราะว่ามันมีของกระจัดกระจายเต็มอยู่ในห้องนะ ในห้องที่คนผูกคอตาย แต่ว่าผมคาดว่าคนผูกคอตายเป็นประสาทบ่ติดยาบ่หรือจั่งใดบ่ซั้นเดะ เล่นยาบ่ ยาบงยาม้า ได้ไปผูกคอตายบ่รึจั่งใดบุแหล้ว ดีบ่ดีบางคนก็บ่เล่นยาเดะครับ คือจั่งพ่อผมคือกันเพิ่นบ่ได้เล่นยาบ่ได้ติดยาเสพติด เพิ่นยังไปผูกคอตายได้ผมว่าเป็น คล้ายๆลางร้ายอิหยังสักอย่าง หรือมัน ผีพาไปติ <laughs> หรือมันต้องมีหยังสักอย่างครับ คนผูกคอตายคันบ่เป็นโรคประสาท คันบ่ติดยาเสพติดนี่ บ่กล้าไปผูกคอตายง่ายๆนะผมว่า แต่พ่อผมนี่เพิ่นไปผูกคอตายเพิ่นหนีปัญหาเดะ ก่อนเพิ่นสิตายนี่ เพิ่นสั่งผมไว้เดะครับ บอกให้เก็บของไว้ให้ดีพวกอุปกรณ์ซ่อมรถจักรยานเพิ่นน่ะเพิ่นซ่อมรถจักรยานเป็นอาชีพนะ เพิ่นบอกผมเก็บของไว้ เก็บของไว้ พวกอุปกรณ์ซ่อมรถจักรยานเลาเนี่ย แล้วก็ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าอย่าขาย ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยบ่ขายเฮ็ดจั่งใด เจ้าบ่อยู่ แต่ว่าคำเว้าเลานี่ที่เลาเว้าที่เลาฝากบอกผมนี่ว่าถ้าพ่อบ่อยู่ เก็บของเก็บอุปกรณ์ซ่อมรถจักรยานไว้ดีเด้อว่าซั้น ครับตอนแรกผมเห็นคำเว้านี้เพิ่น คล้ายๆเพิ่นสิไปตายนะครับคือจั่งผมสิคิดว่าเพิ่นสิไปตายบ่ เพิ่นคือจั่งเว้าแนวนี้เพราะว่าเพิ่นเว้าคำว่าถ้าพ่อบ่อยู่นะเห็นเพิ่นเว้าคำนี้ขึ้นมา ผมก็เลยแหม เว้าจั่งซี้ ผมก็เลยคิดว่าความหมายคล้ายๆว่าเลาสิไปตายติซั้นเดะเอาไปเอามา อาทิตย์สองอาทิตย์ผ่านไป เลาก็ไปตายอีหลีเลาไปผูกคอตาย <laughs> หลังจากนั้นนะ หลังจากที่เลาฝากบอกผมไว้แล้วนะ อาทิตย์สองอาทิตย์ผ่านไปเลาก็ไปผูกคอตายเลย เพิ่งจะได้ยินข่าว ว่าเลาไปผูกคอตายว่าเป็นพ่อผม เขาโทรแจ้งป่อเต็กตึ๊งหน่วยกู้ภัยไปกู้ศพเลาไปผูกคอตายอยู่แถว ทางทุ่งนาไกลๆนอกบ้าน บัดนี้ซุมเขาไปไต่ขี้กำปอมเวลายามมื้อแลง เขาก็เห็นเนาะ เขามีได้กลิ่นเหม็นมาเขา แยงไฟเข้าไปเบิ่งแยงโคมเข้าไปเบิ่งช่วงกลางคืนเห็นแต่ศพคน <laughs> ผูกคอตายอยู่ในโพน ต้นข่อยอยู่กลางทุ่งนาจั่งซี้นะครับ แต่ว่าคันขึ้นกลิ่นเหม็นขนาดนั้นนี่ขึ้นอืดขนาดนั้นนี่ ว่าเพิ่น คิดว่าเพิ่นสิผูกคอตายมาบ่ต่ำกว่าอาทิตย์หนึ่งหรือประมาณ2อาทิตย์แล้ว ว่าคนที่ไปยิงขี้กำปอมไปหาไต่ขี้กำปอมยามมื้อแลงเขาเพิ่งสิไปเจอนะครับ คนที่เขาไต่ขี้กำปอมเขาสิคิดว่าคนผูกคอตายนี่สิผูกคอตายมาบ่ต่ำกว่า2อาทิตย์แล้ว อาทิตย์กว่าแล้ว <coughs> ศพเลยขึ้นอืดแล้ว <coughs> จั่งซี้นะครับ <coughs> เขาเจ้าคิดว่าจั่งซั้น แต่คนไปไต่ขี้กำปอมแถวบ้านใกล้ๆเคียงแถวนี้ เขาเจ้ายังพากันย้านอยู่มื้อนั้นคนไต่ขี้กำปอมก็ย้านเด้นะ เจ้าพากันแล่นหนี <laughs> โอ้คนเฮามันสังขารบ่เที่ยงอีหลีเนาะ คิดอยากตายจั่งใดกล้าตายกล้าไปผูกคอตายแท้วะ ผมก็งึดหลาย ผมว่ามัน ผมก็ ใช้ชีวิตมาเนาะกำพร้าพ่อแม่มาแต่น้อยน้อย พ่อตายก่อนแม่ แม่มาตายทีหลัง มาตายหลังพ่อ ประมาณ ห่างกันแค่ปีเดียว แต่ว่าก็ลำบาก อยู่กิน เราต้องหาเงินตลอด หาเงินหาคำ ซุมื้อขับรถส่งคน ได้เงินค่าน้ำมัน ก็เฮ็ดมาแต่โดนนั่นล่ะวะเฮ็ดจั่งซี้ก็ดี งวดรถก็ใกล้แล้วแล้วล่ะ ส่งงวด36งวด Honda Wave ก็ มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้ก็สิสิ้นงวดปีนี้ล่ะประมาณเดือนสิงหาเดือนตุลาปีนี้ล่ะ สิ้นงวด เหลือค้างงวดอยู่แค่ 8-9 พันเอง สู้ชีวิตมาตลอดครับสู้ชีวิตมาคนเรา เป็นกำลังใจกันสู้ชีวิต ให้ได้เดินหน้าต่อไป คันคนใดบ่ให้กำลังใจกันมันเครียดให้กันตั่วเฮ็ดให้กันสูนหลายมันก็ เขาเรียกว่ามันคนพวกนี้มันเป็นกบฏมันบ่ดีมันหาเฮ็ดกวนผู้นั้นผู้นี้ เฮ็ดให้ผู้นั้นผู้นี้อารมณ์เสียบ่ดี ต้องให้กำลังใจกันครับ เฮ็ดให้กันสบายใจจั่งสิแม่น บางคนมันแฝงมาเดะครับ แฝงมา ว่าสิเป็นคนดีเบิ่งเป็นแต่คนดีเบิ่งภายนอก เป็นตาดีแต่ว่าภายในจิตใจเขาบ่ดี ภายในจิตใจเขาภายในตัวเขาลึกๆก็บ่ดี เพราะว่าคนมันซุมื้อมันเชื่อถือกันบ่ได้มันบางคนก็ดีบางคนบ่ดีนำแหน่ ครับ มันใดใดก็ผมก็ถ่ายลงคลิปให้เบิ่งก็ชวนแม่หญิงมาเล่นบ้านนำก็คนก็การตอบรับก็หลายอยู่ ยอดวิว ผมเข้าไปเบิ่งคนเบิ่งก็เป็นหมื่นอยู่นะครับ ขอบคุณขอบใจท่านผู้ชมหลายๆที่เข้ามาเบิ่งให้ครับให้กำลังใจผม เป็นการเปิดหูเปิดตาเนาะเป็นคอนเทนต์หนึ่งแต่ว่า คลิปนี้เนี่ยที่ผมเอาแม่หญิงมาเล่นเรือนนำมื้อนั้น ผมชวนเลาไปกิน ต้มไก่บ้านล่ะอยู่สวนอาหารบ้านโฮม ครับอยู่สวนอาหารบ้านโฮมอยู่แถวๆนี้แหละอยู่ใกล้ๆทุ่งนาผมนี่แหละ ช่วงเวลากลางคืนมื้อนั้นผมก็บอกเลาอยู่ว่า นี่มัน2 ทุ่มแล้ว เย้ผมไปส่งฮอดขอนแก่นเถาะผมขี้คร้านขี่รถไปผมก็เว้าอยู่ มันไกล นอนนำผมก่อนก็ได้ ผมก็เลยวาจั่งซั้นครับมื้อนั้น มื้อเช้าเดี๋ยวผมสิขี่รถไปส่งบัดนี้เลาก็เลยว่าเออเอ้า อยากให้นอนด้วยเหรอว่าซั้น เลาว่า บัดนี้ผมก็เลยว่าใช่ใช่ครับ นอนกับผมก่อนเพราะว่ามันดึกแล้วผม เกียจคร้านขับรถไปส่งช่วงกลางคืนนี้มันดึกแล้วมัน2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วจะให้ผมขับรถไป50กว่ากิโลไปถึงขอนแก่นไปส่งที่ขอนแก่นผม ไม่อยากไปนะครับผมก็เลยวาจั่งซี้แหละเพิ่นก็เลยว่าเออ อ่ะนอนก็นอน นอนเป็นเพื่อนก็ได้ สักคืนนึงว่าซั่นเลาก็เลยวาจั่งซี้แหละครับ อันนี้ก็เลย นอนเป็นหมู่ผมแหล้วคืนหนึ่งมื้อนั้น มื้อ ที่ผมชวนเลามาเล่นบ้านนำแหล้วแม่หญิงเพิ่น ผมก็ชวนเลาไปกินข้าวอยู่สวนอาหารบ้านโฮมเนาะ ช่วงนี้มื้อแลง กินต้มไก่บ้าน เลานอนนำผมแค่คืนเดียว ยามมื้อเช้ามาเลาก็กลับ ผมก็ไปส่งเลา <laughs> ขี่รถมอไซค์ไปส่งเพิ่นอยู่ขอนแก่น ระยะทาง50กว่ากิโล แต่ว่า ก็ม่วนอยู่ดอกว่าคลิปนี้เนาะ เป็นแบบเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเปิดหูเปิดตาคือว่าหั้นล่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็มีข้อ ผิดพลาดอิหยังบางอย่างก็ ภาพมัน ส่งมันสั่นหรือ มันเบิ่งบ่งามนะครับก็จั่งจะได้ขออภัยหลายๆครับ เพราะว่าผมถ่ายคลิปนี่มันก็บางคนก็คิดว่าภาพมันสั่นอีหลีน่ะเพิ่น สิบ่ค่อยอยากเข้ามาเบิ่งหลาย ภาพมันสั่นภาพมันเต้นดึกๆๆอยู่ เพราะว่ากล้องผมบ่มีตัวกันสั่นนะ ว่าสิเก็บเงินซื้อตัวกันสั่นกล้องอยู่เดี๋ยวนี้ซั้นเดะ แต่ว่าบ่มีเงินอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> ว่าต้มปลาทูก็แซ่บเดะครับ อั่นต้มมาเองนะนี่ มื้อคืนนี่ผมต้มกินสองตัว ปลาทูเข่งละ30 บาท ต้มกินแต่มื้อคืนนี่บัดนี้เหลือไว้ตัวหนึ่งเอาไว้ถ้ากินมื้ออื่นเช้านี่มื้อเช้ามามื้อนี้ก็เลยมากินต่อ ครับเหลือแค่ตัวเดียว ต้มสองตัว มีหยังก็กินไปโลดครับถ่ายคลิปถ่ายหยังผมบ่ได้พิถีพิถันดอก คันมีแนวกินเหลือก็กินให้มันหมดก่อน เราคันบ่มีก็จั่งไปซื้อแนวใหม่มากินเราบ่ต้องไปลงทุนคักปานนั้น บ่ต้องไปเวิร์กกับมันปานนั้น ส่ำเฮ็ดถ่ายคลิปแค่ส่ำนี้เอากินแค่ส่ำนี้ก็พอ เราบ่ต้องไปลงทุนเราไปถ้าเรามีกินส่ำนี้เราบ่กินเราเสือกไปซื้อแนวกินแนวอื่น ถ่ายคลิปให้เขาเบิ่งมันก็ ผมก็ย้านเปลืองเงินผมเราต้องกิน ให้มันหมดก่อน ครับมีแนวกินอยู่เรือนอยู่ซาน มีแนวกินอยู่บ้านเราต้องกินให้มันหมดก่อนเราบ่ต้องไปพิถีพิถันกับมันครับเฮ็ดช่อง YouTube แค่ส่ำนี้ก็แค่ คนเบิ่ง3-4 พันส่ำนี้หนึ่งก็เอาส่ำนี้แหละ คันมันดีมีรายได้ดีหลายหลายก็สิพาเฮ็ดแบบแนวแซ่บแซ่บสู่กินกว่านี้แต่ว่าต้นทุนผมมันน้อย มันก็เลยต้อง เอาแค่นี้แหละ ตาม กำลังศรัทธาของแฟนคลับที่เข้ามาเบิ่งให้นะครับ คือเป็นกำลังใจให้ผม ถ้าเพิ่นบ่กดข้ามโฆษณาหลายก็สิโอเคอยู่นะครับ ก็สิดีอยู่ ครับ ขอขอบคุณครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่ง แล้วก็เข้ามากด ซับสไครบ์ผม เขาเรียกกดติดตามครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคนที่กดติดตามให้ผม เข้ามาเบิ่งให้ผมทุกคลิป ตอนแรกผมก็ได้แรงบันดาลใจจากช่องคนอื่นแหละ เพราะว่าผมไปถ่ายคลิปนำช่องคนอื่น ไปเล่นนำเขา ไปกินไปหัวนำเขานั่นแหละ สนุกสนานนำเขานั่นแหละ ครับ มันก็เลยมียอดวิวครับ แบบมันก็เลยมีแฟนคลับเข้ามาเบิ่งจั่งซี้ล่ะ คือมันก็ <coughs> เฮ็ดให้แฟนคลับเพิ่นรู้จักเนาะ รู้จักเราครับ ก็ที่ไปที่มามันก็เป็นจั่งซี้แหละครับ เว้าพื้นเรื่องราว <laughs> ครับ จั่งใดก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ครับ คนที่เข้ามาเบิ่งให้ <coughs> แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่เพิ่นเคยโฆษณาให้ผมนำครับ <coughs> ให้ผมมียอดวิวซุมื้อนี้แหละ ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ ขอบคุณมากๆครับ ครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ครับ ลาไปแล้ว สวัสดีครับผม